ตอนนี้พาแม่มาที่คลินิกแล้วนะคะ ลมพัดมาแล้วเพิ่นก็เลยง่วงเลยบัดนี้ นั่งหลับถ่าคุณหมอค่ะตอนนี้ หมอยังไม่มานะคะ นั่งนอนถ่า ลมพัดนะคะ มันเลยเย็นๆเนาะ ง่วงแล้วบัดนี้
แล้ว มีเส้นสามเส้น
เจ็บไสในตอนนี้เด้อ เจ็บแต่แขน ใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มาหาหมอนะคะ คลินิกนะคะ เปิดเที่ยงถึงบ่ายพอดีเลยค่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่นนั่งหลับ มันเย็น ง่วงแล้วเนี่ยค่ะ
นอน
อยากนอน เออ ฉีดยาแล้วก็เมือนอนแล้วบัดนี้ เรียบร้อย เจอเข็มฉีดยาไปเข็มหนึ่ง ฉีดใส่กระเบนเมื่อกี้นี่
สะโพก
ฉีดสะโพกนะคะ เจ็บบ่
บ่
หมอบอกว่า กระดูกมันติดอะค่ะ ก็คือไม่ค่อยออกกำลังกายนะ ไม่ค่อยบริหารแขนไง เออ พยายามยกบ่อยๆ หมอบอก กระดูกมันติดเพิ่นว่านะ ก็เลยว่าคือไปตึกสะดุ้งดูอยู่ ยกทางใด ใส่ อ๋อ ใส่ฝั่งขวามากกว่าเนาะเบะ อันนี้เจ็บฝั่งซ้าย แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้แขนซ้าย คุณน่ะออกกำลังกายใหญ่เด้อบัดนี้ ออกดูๆบัดนี้ อันอยู่เฮือนคือบ่ยก บัดมาหาหมอพัดยกไว้ปานหยังบัดนี้ ค่อยๆยก ค่อยๆยก เออ บริหารไปเรื่อยๆ คุณหมอบอก เฮาบ่ค่อยได้ใช้แขนซ้ายไง แขนซ้ายเนาะที่เจ็บนี่เนาะ เออ ยกดูๆ เพิ่นว่า รอรับยานะคะ แล้วก็จะกลับบ้านได้แล้วนะคะ กระดูกมันติดนะคะ
บ่ได้เลย หลายใจ
ใส่ดีๆนะแมสนะ เอาขึ้นจมูกนะ เออ เอาขึ้นมาปิดจังซั่นล่ะ รอรับยานะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้ยาเรียบร้อยแล้ว เต็มกระสอบ เต็มถุงเลยยา เพิ่นนัดอีกเทื่อหนึ่ง 22 ก็คือวันเสาร์หน้าพุ้นละ เจอฉีดยาไปเข็มหนึ่งนะคะ ไข้ขึ้นอยู่บ่เบะ
อืม
ไข้ขึ้นอยู่บ่ ต้องบริหารแขนบ่อยๆยกขึ้นยกลง
บ่ไข้เห็นเนาะ
เออ
โอ้ตัว
ต้องดูอาการก่อน
คอยใส่ กินยาลงไปอีกบัด
เออเดี๋ยวค่อยอ่านดูว่ากินตอนไหนอะไรยังไง กำลังเดินทางกลับนะคะตอนนี้ อากาศร้อนมากวันนี้แดดแบบว่าเปรี้ยงเลยค่ะร้อนมากจริงๆ ระยะทางจากบ้านมาตัวอำเภอนะคะ ประมาณ17 กิโลนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
ไม่ได้เลย
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ
โอ้
ไม่รู้ว่าใครมาอยู่ที่บ้านนี่ เพิ่นเข้าเฮือนบ่ได้
นี่ค่ะยาวเนี่ย
<laughs> เพิ่นเข้าเฮือนบ่ได้
เป็นยังไงคือว่าขายแห้ง
โอ้ยเจ็บ
เพิ่นพากันเข้าเฮือนบ่ได้พุ่น
เฮ้ยอะไรคะพันวะ
ผู้ใดนอนเอเลียดอยู่นั่น
โอ้ยจะมันหอนเลยยา
สว่างแน่ละบ่บัดนี้สว่างแน่ละบ่ได้นอนมานำทาง
ฟังแบบนี้ หอนไร หอน
เบิ่งอยู่เสื้อผ้าน่ะซื้อให้ ใส่ได้อยู่บ่แอดซื้อเสื้อให้สองตัวเสื้อมากะแลง มันฮ้อนมันอ้าวหลาย งามอยู่ลายมัน บ่แพงตัวละ50 บาทอีกตัวหนึ่งเวียมาเบิ่ง มีส่งพร้อมเสื้อสองส่งหนึ่ง เอามาเปลี่ยน มีอยู่ดอก3-4ตัวแล้ว ลายนี่ก็งาม ข่อยมักลายแรก ส่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปซักก่อนยังใส่
ตรงอันนี้มันบ่ทนจุ
ก็ตามใส่มันก็สบายได้ล่ะ
ใส่ซอ ยังบ่เห็นอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
เออเดี๋ยวข่อยจะเอาไปซักก่อน
ยา ไข้แน่ละละ มาจะประสีดยา
ใครแน่แล้วบัดนี้นอนพักผ่อนบัดนี้
ไข้แน่แล้ว <coughs> ไข้แน่แล้ว ยกน้ำพันไดพักแขน
ต้องบริหารบริหาร
ใกล้แล้ว สร้างเป็นเนาะ เส้นทับเส้นอิหยังก็ จูบทับเส้น เจ็บอันนี้ละแห้งลายจะว่ามันไข่ ทำอันนี้ไข่ก็สิเศร้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ทำเป็น <laughs> ห่วงยาก็ได้ สวัสดีเด้อ FC เลย ยากับไข้แล้วล่ะ บ่เป็นหยังดอก โอ้ยจะเป็นห่อนหลายงามเหนียว ขอบคุณหลายๆเด้อ เศร้าแล้ว
ใครแน่แล้ว
ได้อ่อนแน่แล้ว ไปฉีดยามันไข้แล้วตัว
โอเค
ดีๆเนาะเจ็บ
เจอยาเข็มละ500กับไข้ตัว ได้ยามาอีกกระสอบหนึ่งเพิ่นนัดอีกเทื่อหนึ่ง22เสาร์หน้า
จะแก้เสือออก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ห่วงใยย่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ